มึงก็บอกให้เมียมึงลูกว่ามึงก็นั่ง ขอเลี้ยงกันแล้ว
ขอขอบคุณผู้สนับสนุนหลักทุกท่านที่ให้การสนับสนุนในการจัดงานในครั้งนี้ ผู้สนับสนุนหลักหนึ่ง สจณัฐวิทย์คงขุนทด สอง มาดามปุ๋ย สาม ถั่วพ่อหนึ่งสี่ร้อยห้าสิบเก้า สาขาสี่เหลี่ยม สี่ ร้านเมืองคงอาหารสัตว์ ห้า ร้านเย็นกี่อะไหล่ยนต์ หก มาดามพีช เจ็ด บริษัท พี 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 ออยล์ จำกัด แปด บริษัท ดี เอ็น เอ โกบอนสโตร์ เก้า ร้านมิตรแท้ค้าวัสดุ สิบ ร้านครัวฮีโร่ บ้านโนนทอง สิบเอ็ด ห้างจันแทททู สิบสอง เมืองคงคาเห็ด สิบสาม น้ำดื่มพิมเพชร สิบสี่ ร้านปาริข้าวพัด สิบห้า วิทยาลัยพนมวันนครราชสีมา สิบหก ร้านเอ็มป้าแผงลอตเตอรี่ สิบเจ็ด ร้านติดมุมอมมุกแอนพิซซ่าสาขาโนนไร่ สิบแปด คุณอำไพพราว สิบเก้า ร้านเอสซีบิวตี้ช็อป ยี่สิบ ร้านเค้กบ้านปู กระท่อมหวานบ้านตะโก ยี่สิบเอ็ด ร้านแนวการ์ตูนชุดพยาบาล ยี่สิบสอง มาดามปู ยี่สิบสาม หอพักสามบีทีบายผู้อำนวยการสมชาติ ยี่สิบสี่ แม่น้องโดมบายมาดามปลา ยี่สิบห้า คุณมีโกสิ ยี่สิบหก ร้านป้ายคนคง ยี่สิบเจ็ด ผู้ใหญ่สุพจน์ หวังเลี้ยวกลาง ยี่สิบแปด ร้านเอสเมืองคง ยี่สิบเก้า ร้านเอกชัยเมืองคงค้าวัสดุ สามสิบ ร้านอธิษฐานวัสดุก่อสร้าง สามสิบเอ็ด ครูเฟิร์น สามสิบสอง มาดามวิสามสิบสาม ร้านกออิฟฟิสามสิบสี่ ร้านม็อบสาขาหน้าโรงเรียนโนนเต็งสามสิบห้า ร้านประภัสสรสามสิบหก โอเล่ฟาร์มเอ็กซ์ดิ้งซี่และขอขอบคุณท่านผู้อำนวยการสมชอบเทียบไทยสงฆ์และคณะครูโรงเรียนบ้านโนนเต็งทุกท่านที่ให้การสนับสนุนสถานที่จัดการแข่งขันในครั้งนี้ขอขอบคุณค่ะ
มาครับมาชมในคู่ที่สิบสามครับของ ทานตะวัน เอฟ ซี เอ็กซ์ ลูกยาง วี ซี คัพครั้งที่สามครับ เป็นการพบกันระหว่างบ้านนกครับบ้านนกในชุดสีแดงขาวครับพบกับ STP ท่าหลวงครับในชุดสีส้ม โอ้แดงกับส้มครับต้องมาสู้กันในสนามแล้วครับตอนนี้ฮะ <laughs> มา มากันต่อครับตอนนี้โอ้ย เออ เอาละครับตอนนี้ครับ บ้านนกบอยเอ็กพระบอลเอ็กซ์ดูครับ นัดแรกนี่ก็ ชนะมานะครับทำให้นัดนี้นี่ก็คือ เหมือนเดิมฮะ ไม่แพ้ชนะครับ ไม่แพ้เข้ารอบครับพอดีฮะถ้าไม่แพ้ก็เข้ารอบครับ ยิงไกลจังหวะนี้โอ้โหทีวีท่าหลวงครับโอ้โหกำแพงนี่นิ่งเหลือเกินแล้วครับ กลายเป็นเตะมุมครับ STP ท่าหลวงครับทีมดังทีมเก่งอีกหนึ่งทีมจากพิมายครับ มากันได้ ยกออกมาจังหวะนี้โอ้โห ได้ลุ้นแล้วจังหวะนี้ เออ กลายเป็นต่อ มาได้ ไหลไปทางซ้ายครับ STP ท่าหลวงไปเองครับโอ้โหยกไปดื้อๆจังหวะนี้แล้ว ไหลเข้ามาด้านใน STP ท่าหลวงครับคืนหลังตั้งโซนกันใหม่ครับ แล้วมาถึงผู้รักษาประตูครับ นี่ฮะผู้รักษาประตูจอมหนึบครับคนนี้ฮะ ปกติที่จะเห็นแกเล่นในทีมใบเฟิร์นนะฮะ <laughs> กองเชียร์ทีมงานของใบเฟิร์นไม่รู้มากันครบไหมครับวันนี้ โอ้เปียเลยแหละครับ เหนียวหนึบครับผู้รักษาประตูคนนี้ของ STP ท่าหลวงครับ คว้ามาจังหวะนี้แล้ว ยังไงครับกรรมการให้เป็นบอลใคร กลายเป็นบอลของ บ้านนกครับ ทุบ มาได้ เอ ที พี ท่าหลวง เอ ที พี ท่าหลวง เอ ที พี ท่าหลวงครับโอ้โหคืนหลังกลับไป เอ ที พี ท่าหลวงโยกออกไปทางกลางซ้าย มองข้างหน้าแล้วท่าหลวงแล้วบานเมาโอ้โหแย่มาดีครับเอาเลยได้ไหมอย่างได้อยู่แล้วมาบ้านนกท่าหลวงครับเอ ที พี ท่าหลวงอย่างได้แล้วจังหวะนี้ เอ บอลออกข้างไปครับ มาได้ครับจังหวะนี้ อืมบานนก ยังไม่ได้ครับ เอ ที พี ท่าหลวงเอาอุ้ยใหญ่ครับจังหวะนี้แล้ว แม่แล้วแล้วโอ้ย เฮ้จะบอกว่าจังหวะท้ายๆเบียดกันเลยครับจังหวะนี้ มาต่อครับ เปิดบอลพุ่งพุ่งยาวยาวมาครับติดเรื่องที่ท่าหลวงครับ มากันได้ต่อ ยังคงเป็นบอลของ เอ ที พี ท่าหลวงครับ ครูตามบอกเอซอยสองบิดแล้วครับ <laughs> ครูตามบอกว่าเอซอยสองบิดแล้วครับ น่าจะเป็นการถามทีมงาน เอ ที พี ท่าหลวงแล้วแบบนี้
เฮ้ยบอลแรงดีๆหน่อยเฮ้ย
สวัสดีครับเสียแทนคุมเองก็ดีต้องต้องเนี้ยบครับ เสียแทนเอาเยอะ มาได้ เจ็บได้ ระวังครับระวัง เอ ที พี ท่าหลวง เอ ที พี ท่าไม่ได้จังหวะนี้ครับโดนบ้านนกสกัดออกไป เป็นบอลของ เอ ที พี ท่าหลวงครับจังหวะนี้ครับ โอ้โห
โอ้ตัวมาเลยโอ้ตัวไป
เป็นช่วงเวลาของ เอ ที พี ท่าหลวงครับยกเข้ามาหาบอลไม่เจอหาบอลไม่เจอบรรนกมงออกมามงหมุนไปไหม เอ ที พี บรรนก เอ ที พี เอ ที พี ท่าหลวงไหลออกมามีพื้นที่มีเวลายิงโอ้โห ข้ามคานออกไปครับบอลมาแล้วครับบอลมาแล้วครับบอลไปแล้วครับ บอลไปแล้วครับ บอลตั้งเตะจากหน้าประตูของบ้านนกครับ ยกยาวยาวขึ้นมาครับเก็บไว้ได้ไหมแหม่ ทิ้งไว้ก่อนนะฮะ ยังได้ไหมครับ ทุ่ม จิ้มมาได้ครับ มาแล้วมานกไหลออกมาจังหวะนี้โอ้โหดักไปได้ครับแทงออกมา ยิงไม่ได้ครับ เอ ที พี เอ ที พี ท่าลูกจังหวะนี้ครับแหมเข้าหนักไปฮะ กรรมการเป่าฟาว ผู้เล่นของ เอ ที พี ท่าหลวงมองกรรมการบอกจานจานสายตาวิงวอนครับขอใบเหลืองให้ผมหน่อยเอาไม่ใช่ครับ ไอ้คู่แข่งหน่อยครับ นึกว่าจะขอให้ตัวเองเยอะ บอลจังหวะนี้จะเล่นแบบไหนครับ ยิง โอ้ย เอ แกใส่หมายเลขเอ ที พี ท่าหลวงนะแต่ใบเฟิร์นแกจะใส่หมายเลขเก้านะจำไม่ผิดนะ ถ้ายิงแกยิงเข้าน่าจะมีอัดฉีดเยอะฮะ ในหลายทีมก็ตอนนี้นี่โอ้โห คือเกมนี่สูสีกันมาแทบทุกคู่เลยครับวันนี้ฮะ ถือว่าสูสีดูดีกันมากเลยครับแต่ละทีมครับกินกันได้กว่าจะได้นี่โอ้โหถือว่า เคี่ยวกันสุดๆครับแต่ละทีมครับ เอ ที พี ท่าหลวงเสาสองเรียบร้อยโอ้โห โอ้โห วอลเล่แบบได้จับเลยจังหวะนี้ครับ เอ แรงสุดๆครับลูกนี้ โอ้โห
เฮ้ยบอลอย่างที่ไหนเฮ้ย
เอ บอลบอลเล่จังหวะนี้โอ้โห ถ้าโดนใครสักคนหน่อยมีโอกาสแล้วตอนนี้ ระวังก็ระวัง กรรมการเป็นบอลของบ้านนกครับ บอลทุ่มครับจังหวะนี้
โอ๊ตอันนี้ดีโอ๊ตอะไรเดี๋ยวอะไรเดี๋ยว
เล่นยังไงครับ ทุ่มยกยาวยาวมาเอาแล้วครับ เอ ที พี ท่าหลวง เอ ที พี ท่าหลวงโดนลุมสองครับโดนแซนด์วิชจังหวะนี้แล้ว กรรมการเป่าฟาว กรรมการเป่าแล้วชี้ไปเลยครับตรงนี้ครับนี่ฮะคุณทำฟาวครับ ประจำการประจำที่แบบนี้จะบอกว่าจะยิงไกลนะ แกยิงให้เห็นมาแล้วนะลูกแล้วอย่างนี้นะฮะ ดูจังหวะนี้ ดูจังหวะนี้ ยิงโอ้โห โอ้โห จะใส่เต็มข้อล่อเต็มแข้งนี่ดีฮะ เออ
โอ๊ตมันอยู่ยาวเลย
กลายเป็นบอลทุ่มของ STP ท่าหลวงครับจังหวะนี้ครับทุ่มกลับไปให้ผู้รักษาประตู มาได้ครับ STP ท่าหลวงยกยาวยาวมาแล้วจังหวะนี้ครับ ยังได้อยู่ ไม่เร่งครับผู้รักษาประตูของ บ้านนกครับ บอกว่านัดแรกนี่คว้าสามคะแนนแรกมาแล้วนะเสมอนี่ไม่เสียหายครับเข้ารอบชัวร์ๆนี่ครับพอเป็นนัดที่สองแล้วมันมีผลครับทำให้การวางแผนของแต่ละทีมนี้เริ่มเห็นเด่นชัดแล้วครับ
เฮ้ยเดี๋ยวดิเฮ้ย
ยกยาวยาวมา STP ท่าหลวงครับจังหวะนี้ บอลออกไปกลายเป็นบอลทุ่มของ STP ท่าหลวงครับ STP ท่าหลวงระวังครับระวังระวัง
บอลไหนชวนเฮ้ย
ทุ่มคืนหลังกลับไปเลยครับสำหรับ STP ท่าหลวงครับ ออกมาทางกาบซ้าย ไหลไม่ได้ ดอยว่าเอาอืมยังมีตัวซ้อนเอาเอาบังไว้บังไว้เฮ้ยไม่ให้เสียกันแม่ โอ้ย เหมือนจะสื่อสารกันผิดกันจังหวะนี้ครับ เออไปเล่นบอลอยู่ตรงนั้นครับสำหรับ STP ท่าหลวงครับกลายเป็นบอลของบ้านนกครับ คู่ต่อไปครับเตรียมความพร้อมเลยครับในคู่ต่อไปครับ คู่ต่อไปครับเตรียมความพร้อมเลยครับ แก้วชาคาเฟ่บ้านสะสี่เหลี่ยมครับพบกับหนุ่มบ้านดอนครับ แก้วชาคาเฟ่บ้านสะสี่เหลี่ยมครับพบกับหนุ่มบ้านดอนครับในคู่ต่อไปครับเตรียมความพร้อมเลยครับ
ดูได้เดียว
มาได้ ยังได้อยู่นะ แหวกไปเองชี้แล้วครับชี้แล้วยกไปอืม ไปคนละทางก็ต้องว่าอย่างนั้นแหละครับ
แล้วไอ้เหยียบจุลตลอดเลย ยุ่งอีกทำทางมันอยู่เอ้ยมัวไร
ยิงโอ้โห บอลตะก้อตะก้อตะก้อ โอ้โหแกใส่เต็มแรงเลยลูกนี้ครับ โอ้โห หนักเอาว่าครับเมื่อกี้ครับ ลูกเมื่อกี้นี่แกยิงหนักเอาว่าเลยครับ
เฮ้ยแพ้กันอยู่เฮ้ย
เออ เอทีวีท่าหลวงครับยังได้อยู่ครับ ยกมาจังหวะนี้ STP ท่าหลวงได้ทิ้งมาสวย แล้วจังหวะนี้บ้านนกได้บ้านนกหมุนแล้วยิงแล้วโอ้โหหนึ่งเหมือนกันครับจังหวะนี้ครับ ยกยาวยาวมาเก็บได้ไหมเก็บได้ไหมแล้ว
ใส่นิ้ว
ไม่มีใครครับ
เดี๋ยวไอ้เดี๋ยวหาตัวได้ปะ
ไม่รีบไม่เร่งไม่บีบนี่ฮะไม่จับแล้ว นี่ฮะ เอทีวีท่าหลวงก็ไม่ได้บีบอะไรมากมายครับเออ แล้วโอ้โหบอล อะไรครับเนี่ย เอ แกตั้งใจปล่อยหรือแกหลอกครับ
เฮ้ยไหนสองตัวเลย
เอาแล้วครับบ้านนกนี่ปรับเปลี่ยนผู้เล่นลงไปแล้วตอนนี้ครับ แล้ว จังหวะยิงกันแล้วครับพลิกไปได้ ไม่ไม่ได้จังหวะนี้ครับ กลายเป็นบอลทุ่มของ STP ท่าหลวงครับ ทุ่มมงโทอ่ะ
อยู่ข้างในอยู่เลย
เจ็บไปได้เอาแล้วครับบ้านนกบ้านนกมาบ้านนกมาแบกแล้วจะมาดิไปได้ไปได้อยู่ STP ท่าหลวงมาเล่นต่อไป STP ท่าหลวง STP ท่าหลวงแล้วมาแล้วมาแล้วจิ้มออกมาหนักเล่าว่าแถวสองมืดมืดดีๆระวังระวังระวัง บ้านนกชกยาวยาวมา STP ท่าหลวงที่มุงชกกลับไปครับจังหวะนี้แล้ว นี่มาเข้าทางเล่นของบ้านนกครับ มากันต่อที่เขาหามาแล้วจังหวะนี้พิงไว้แล้วจังหวะนี้ฟาว
เฮ้ยเขานางโง่แท้
<laughs> ผมไม่ได้ยินครับ <laughs> คำนี้ผมไม่ได้ยินครับ <laughs> โอ้โหผู้จัดการทีมของ STP ท่าหลวง <laughs>
ใจเย็นดิเฮ้ย
ฟรีคิกครับจังหวะนี้ครับ ยิงโอ้โห ไม่ทะลุเลยครับจังหวะนี้ <laughs> เอาแล้วครับมาแล้วทุกทีโอ้โห <laughs> เออสุดยอดแล้วตอนนี้ มาได้ แหวกแหวกมาเองแล้ว ของบอลได้ดีครับจังหวะนี้
เดี๋ยว
<laughs> เกมยิ้มอย่างเดียวครับใครจะว่าอะไรเกมไม่สนนะเกมยิ้มอย่างเดียวครับเรียบริว นี่ฮะเออ ทุ่มออกมาครับ มาได้ครับ เอาแล้วครับนกเข้าขวาเข้าขวาไปขวางทางกันเองโอ้โห บอลยังไม่ตรงกรอบครับลูกนี้ครับ เออ โยกออกมาครับไม่ได้ไม่ผ่านแล้วจังหวะนี้ ดักไม่ได้ครับนี่ครับโอ้ย ยังได้อยู่อะ คือหลังมาเอาเอาคือหลังแบบนี้ย้อนแม่ผู้รักษาประตูออกมาเล่นครับแล้วยกมาจังหวะนี้แม่นครับมาเข้าทางบ้านนกเอ้ารองเท้า โอ้โหรองเท้าเจ้ากรรมครับ เออนี่ครับรองเท้าแม่ต่อหน้าต่อตาครับเออ โอ้ใครใครเป็นแม่ยกนี่ต้องรีบซื้อให้ใหม่แล้วตอนนี้ครับแม่ใช่ไหมแสดงว่าอะไรนะเสียสละชีพในหน้าที่เลย เออต้องบอกว่าสละชีพในหน้าที่เลยครับ เออ โอ้โห คู่ใหม่ต้องเข้าแล้วครับคู่ใหม่ต้องเข้าแล้วครับ <laughs> เอทีพีท่าหลวงครับ เอทีพีท่าหลวง คือหลังกลับมาครับ เอทีพีท่าหลวง หักเข้าซ้ายยิงโอ้โหแล้วเอาเอาเอาบอลไม่ออกเลยอย่างดีครับที่บอลออกไปครับ เป็นบอลทุ่มของ STP ท่าหลวงครับจังหวะนี้ ทุ่มมาเอา <laughs> โอ้ มีอะไรให้เห็นตลอดครับ STP ท่าหลวงครับ <laughs> โอ้โห คนในออกตั้งนานแล้วแต่คนนอกไม่ยอมเดินเข้าครับโอ้โหต่อให้ตั้งเกือบนาทีฮะจิ้มไปก่อนครับ เออ สีสันของ STP ท่าหลวงนะครับ <laughs> เออ กลายเป็นบอลของบ้านนกครับ ลิวคมพยักยิงหน่อยครับลิวคมพยักครับ <laughs> แกออกมาพักแล้วครับเฮ้ยโอ้โห เรียบร้อย เอาแล้วครับกลายเป็นบ้านนกเอง ปาบอลเอ็กซ์ดูครับยิงขึ้นนำ STP ท่าหลวงไปแล้วครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับตอนนี้ โอ้ โอ้โห สุดยอดครับ นี่ฮะครูตามครูตามตอนนี้แซวยับแล้วครับ ครูตามแซวยับแล้วครับตอนนี้ โอ้โหก็เป็นไปได้ที่ท่าหลวงมีโอกาสเยอะกว่าอย่างเห็นได้ชัดครับแต่ทำไม่ได้ครับพอทำไม่ได้โดนเลยครับตอนนี้ เอาแล้วยังไง ยังไงครับกรรมการให้เป็นเตะมุมครับกรรมการให้เป็นเตะมุม กรรมการนั้นเป็นบอลเตะมุมครับจังหวะนี้ ได้ไหม แล้วโม่งชนเข้ามาเอาละโดนโต้กลับสิครับแบบนี้โดนโต้กลับสิครับแบบนี้ ดักไม่ได้ STP ท่าหลวงหักเข้ามาใหม่ได้ครับ STP ท่าหลวงแล้วจังหวะนี้โอ้โห จังหวะนี้กรรมการให้เป็นบอลของบ้านนกครับ ยังมีเวลายังมีพื้นที่ครับ ทุ่มมงชงไปครับแถวสอง บ้านนกปั๊มจังหวะนี้แม่ STP ท่าหลวงได้แล้ว STP เตะทิ้งขึ้นมายาวว่าแม่บอลออกข้างไปแล้วครับ กรรมการให้เป็นบอลจากบอลทุ่มครับ นี่ครูตามบอกลงปุ๊บฟาวปั๊บครับบกปุ๊บปุ๊บฟาวปั๊บปั๊บครับแซวแกยังแซวแกไม่เลิกกันตอนนี้ ทุ่ม ทุ่มผิดครับแม่ ไปเหยียบเส้นแล้วแบบนี้ นี่ขอแล้วครับตอนนี้ขอเปลี่ยนแล้วแม่นี่ฮะ มาได้ โอ้โหยิ่งรีบยิ่งเร่งบอลมันยิ่งไม่เป็นใจครับสำหรับ STP STP ท่าหลวงครับคู่ต่อไปครับเตรียมความพร้อมเลยครับ แก้วชาคาเฟ่บ้านสะสี่เหลี่ยมครับกับหนุ่มบ้านดอนครับเตรียมความพร้อมของท่านเลยครับ แก้วชาคาเฟ่ครับกับหนุ่มบ้านดอนครับเตรียมความพร้อมเลยครับ แก้วชาคาเฟ่บ้านสะสี่เหลี่ยมกับหนุ่มบ้านดอนในคู่ต่อไป จังหวะนี้บังไว้บังไว้บังไว้แล้วก็ ไม่ให้ออกด้วยเอ้าไปตรงนั้นโดนอีกไปอุสไลด์ แถวสอง แถวสองหลอก สวยครับเดี๋ยวหลังมา มีเวลาหักเข้าซ้ายแล้วยิงจังหวะนี้ ซ้ำ ยิงจังหวะนี้โอ้โห เรียบร้อยโอ้โหสองประตูต่อศูนย์ครับที่หนึ่งในสายแบบร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนเลยแบบนี้ครับแม่ โอ้เดินทางมาต่อในวันพรุ่งนี้ได้อย่างชัวร์ๆครับแบบนี้ครับแม่เอาละสิครับ โอ้ในช่วงท้ายของเกมการแข่งขันแล้วครับแบบนี้ โอ้โหแบบนี้แหละครับพอทำเขาไม่ได้ครับบอลครับ ทำไม่ได้ก็จะโดนทำแบบนี้แหละครับ อือ ระวังครับระวัง ไหลมาโอ้หลุดมาอีกแล้วครับหลุดมาอีกแล้วครับแต่ผู้รักษาประตูออกมา เล่นเองครับตัวนี้แทงมาต่อ ทิ้งไว้ได้ปานนกดักไว้ได้แล้ว โอ้กรรมการเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันไปเลยครับกลายเป็นบ้านนกบอยเอ็กป่าบอลเอ็กสนุครับเอาชนะ STP ท่าหลวงไปได้สองประตูต่อศูนย์ครับพักกันทุกคู่ครับเดี๋ยวมาตามต่อคู่ต่อไปครับ